อ่าเพลียจังเลยหลงอยู่ในเนี้ยหาทางออกไม่เจอหลงอยู่ในใจเธอมาตั้งปีกว่าแล้วเนี่ยยังออกไม่ได้เลย
เพียอะไรอ่ะ ฮัลโหลมาพงมาเพียอะไรเนี่ย
อ่า คราวที่แล้วก็กล่าวว่าจะเจอทางออกนะเดินไปเดินมาก็เจอทางตันตลอดเลยต้องกลับมาตั้งอยู่ตรงเนี้ย
กินกับนอนเนี่ย <laughs> ว้าว
แล้วเนี่ยเนื้อก็จะหมดแล้วเนี่ยอ้อมมากินเปลืองเปลืองพี่เคนแทบไม่ได้กินเลยอุ้ย
ทำเป็นบ่นไปได้ อาก็คนมันหิวอ่ะแล้วพี่เคนอ่ะกินกับนอนอ่ะ
แล้วเราจะเอาชีวิตรอดออกจากที่นี่ได้ไหมเนี่ย
แล้วพี่เคนอ่ะกินกับนอนอ่ะจะเหนื่อยได้ไงเล่านี่นี่พี่เคนเขาว่านะเราต้องรีบหาทางออกแล้วล่ะมีหวังว่าอยู่ยันแก่ตายแน่เลยอ่ะ
ดูดิไม่ต้องรอแก่ตอนนี้ก็จะตายแล้วเนี่ยตอนนี้พี่เคนนะหาไม้เลือดตาแทบกระเด็นดูดิแล้วเราเอาไม้ทั้งหมดมาทำเป็นประตูทำเป็นกำแพงแทนเลยเนี่ย
<laughs> เอ้ยแต่ว่าของในกล่องมันเริ่มล่อยหล่อแล้วนะเราต้องรีบหาเสบียงเพิ่มมาล่ะต้องไปตุนของเพิ่มมาล่ะ
คราวนี้เราหาของในกล่องมันจะจะหมดเลยดิหาไม่เจอเลยอ่ะ
ดูดิโทรศัพท์ก็ติดต่อใครไม่ได้เหมือนโดนตัดสายทิ้งซะงั้นน่ะฮัลโหลเซ็งชะมัดเลยดูดิทีวีก็ดูไม่ได้ไม่มีสัญญาณน่ะ
ทุบมันหน่อยไหม
แล้วใครจะช่วยเราได้เนี่ยดูดิโคมไฟเนี่ยมันก็จะติดดับๆเนี่ยอ่ะเดี๋ยวใช้การก็ไม่ได้อ่ะเคน่ะต้องไปหาของมาเพิ่มนะ
อุ้ยถ้าอย่างนั้นเราต้องออกไปล่าของมาเพิ่มแล้วอ้อมเราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้เลยวันนี้
ฮะพี่เคนเห็นอะไรข้างหลังหรือเปล่าอ่ะ
ฮะไหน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 
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะน่ะ
อะไรมีก้อนดำๆอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ
หน้าดีมาแต่เมื่อไหร่อะเนี่ย
ตอนแรกมันยังไม่มีเลยนะพี่เคนแบบมาวางไว้หรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่นะอ้อมมาไหนวางอะไปดูดิ
เฮ้ยเขายังไม่ได้ย่างก้าวออกจากห้องเลย
อุ้ย ระวังนะอ้อมเดี๋ยวมันเขมือบเราเข้าไปนะ
ไปดูใกล้ๆดิ
อะไรอะเหมือนทีวีไม่มีสัญญาณเลยอะ
มันวิบวับวิบวับวิบวับมาเฮ้ยเป็นแร่ใหม่เปล่าอ่ะเฮ้ยโดนได้ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยอ่ะ
ระวังนะอ้อมอาจจะติดเชื้อจากต่างดาวก็ได้นะ
เฮ้ยมันจะติดเชื้อได้หรอเฮ้ยพี่เคนคิดมากกันไปหรือเปล่าเขาว่าพี่เคนเราต้องไปหาของกินกันแล้วล่ะ
ละอ้อมข้างหลัง
เขาหิวน้ำจังเลยเฮ้ยพี่เคนนั่นมันอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยแย่แล้วไอ้นี่นี่มัน
มาดูใกล้ๆดิเฮ้ยนี่มันสสารสีดำเหมือนกริชเลยอ่ะ
โอ้โหชัดเลยใช่จริงๆไม่อ้อมระวังนะถ้าเข้าไปใกล้มันนะโดนดูดกลืนกินเข้าไปทั้งตัวเลยจะบอกให้
เฮ้ยเจ้าสสารสีดำกริชเนี่ยมันมาถึงห้อง backroom สีเหลืองของเราแล้วเหรอ
น่าดีมาได้ไงอ่ะ
เขากล้าแล้วเชียวมันจะต้องมาแน่นอนเลยอ่ะไม่วันใดก็วันหนึ่งอ่ะรู้สึกสังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้เลยเนี่ยเหมือนมีพลังงานบางอย่างอยู่แถวเนี้ยเอ้ยพี่เกดรู้สึกเหมือนเขาเอาเปล่าอ่ะเหมือนมีพลังงานบางอย่างเนี่ยเอ้ยเจอแล้วเดี๋ยวเอ้ยของกินนี่เองกำลังหิวน้ำคอแห้งอยู่เลย
กินด้วยกินด้วยอ้าวเฮ้ย
อ๋อมีอยู่ขวดเดียวขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
เดี๋ยว โอ้ไม่ โอ้พี่เคนหิวไส้กิ่วแล้วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวไปหาขวดใหม่ให้เฮ้ยขวดใหม่มันอยู่แถวไหนนะอยู่แถวนี้หรือเปล่าเออพี่เคนมาดูดิ
เฮ้ยใครอ่ะ
นี่ เรามีเพื่อนร่วมชะตากรรมคนใหม่แล้วนะ
โอ้ยนั่นพี่พี่นี่นะ
พิปพี่พิปพี่เฮ้ยนายมาได้ไงอะ บันบัน
โอ้มากันครบคู่เลยเหรอ
เฮ้ยนายก็หลงมาอยู่ในโลกนี้เหมือนกันเหรอ
ว่าแต่นายโดนดูดมาจากทางไหนเนี่ยเห็นทางออกป่ะพวกนายเข้ามาทางไหนอ่ะ
ฮ่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันยังงงตัวเองอยู่เลย
โอ้ไม
ระวังตัวไว้ก็แล้วกันเจ้ากริซสีดำน่ะมันมาแล้วเอ้ยบันบันนายรู้ทางออกหรือเปล่าอ่ะทางออกอยู่ที่ไหนอ่ะฮะฉันก็กำลังหาทางออกเหมือนกันแหละเอ้ยทำไงดีอ่ะไม่มีใครรู้ทางออกเลยอ่ะ
่ เฮ้ยอ้าวหรือเราจะกินบันๆแทนอ่ะ
อ๋อไม่ดีว่าพี่เคน
อ้าวเหรอเห็นไม่กระต่ายเหมือนกันนะ
พี่พี่เขาอยู่แต่พี่พี่เขาเจียดเราเอานะ
<laughs> กินไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวก็โดนพี่พี่ฆ่าหรอก
<laughs> เราเล่นนะหยอกๆนะบันๆนะ
<laughs> เฮ้ยได้ได้ยินได้ยินคิดดังไปหน่อยอะเปล่าเฮ้ยพี่เคนระวังนะเขามีความรู้สึกเขายินเสียงอะไรซ่าซ่าซ่าอยู่แถวเนี้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะหลางไม่ค่อยดีนะเนี่ยเอออะไรอ่ะ
เสียงมันดังซื่อซื่อซื่อเฮ้ยอะไรแบบเฮ้ยอะไรอะพี่เคนโอ้ยพี่เคนดูดิมันเคลื่อนไหวได้ด้วยนะ
เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยมันมืดอะไปดูใกล้ปะว้าฮ่าฮ่า
อ้ามันมาแล้วไปเร็ว
เฮ้ยบักบันนี่
อ๋อเจ้าที่มาแล้ว
อ๋ออ๋อบักบันนี่เปลี่ยนไป
โอ้ยเขาโดนกลืนกินเลยเอ้ามาหลบในบ้านก่อนหลบในบ้านก่อน
เปิดประตูเปิดประตู อ๋อปกป้องเขาด้วยปกป้องเขาด้วย
มาแล้วมาแล้วเขามาเลยเราปิดแล้วเราปิดแล้ว
ทันไหมทันไหมฮะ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 ปิดประตูฮะฮะเกือบไปแล้วไหมล่ะเอ้ยเฮ้ยมันเข้าไม่ได้หรอ
ปิดแล้วนะคือโอ้ยเกือบไปโอ้ย มีหวังโดนทีเดียวตายแน่นะเนี่ย
เฮ้ยดูดิดูที่ตัวของมันดิมันเปื้อนสารสีดำเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เจ้าบักมันนี่หรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าออร่ามันแรงขึ้นนะพี่เคนสังเกตเปล่า
ดูดิเขาโดนกินกันหมดทั้งตัวแล้วอ่ะ
เฮ้ยโดยเฉพาะเจ้ากริซสีดำเนี่ยโอ้โหมันฟุ้งกระจายมากเลยอ่ะ
แต่ที่นี่ยังปลอดภัยสำหรับเราอยู่นะเรายังไม่โดนถูกกลืนกินนะดิ
แล้วเราทำไงดีล่อไปไกลๆปะ
เฮ้ยเราไปไหนอ่ะ
ก็ล่อไปที่อื่นน่ะนี่นี่เขาพอจะมียาเหลืออยู่นะอ่ะเขาแบบเป็นหน่วยกล้าตายไปก่อนนะ
เราต้องการคนเสียสละ
<laughs> เขาเนี่ยแหละเสียสละเฮ้ยพี่เคนปิดประตูด้วยนะ
<laughs> ปิดแล้วปิดแล้ว
เฮ้ยล่อนไปห้องไหนดีเนี่ยเอ้ยอย่าเพิ่งมานะเฮ้บเฮ้บเฮ้บปิดก่อนปิดก่อนเฮ้ยทันทันเฮ้ยทันพี่เคน
เย้ขังได้แล้วเหรอ
ขังได้แล้วแต่ว่าต้องไปอีกด้านหนึ่งอุ้ยมันเห็นเราแต่ไกลเลยอ่ะเออไอมาแล้ว
เฮ้ยเรดาร์มันดีมากเลยนะระวังอ้อม
เอ้ยทำไงเนี่ยไปห้องไหนเนี่ยวกกลับห้องเดิมดีกว่าเอ้ยปิดตรงนี้นี่แหละเอ้ยไม่ทันไม่ทันเอ้ยวกกลับก่อน
ตัวเย่เปล่า
ยังยังไม่ตุยเย่ยังไม่สู่ขิดเอ้ยไปห้องนี้ดีกว่าห้องเดิมห้องเดิมเว้ยไม่ทันไม่ทันเอาไงเนี่ยเอ้ยมันตีเขาตายแน่เลยฮะฮะลองออกเฮ้ยพี่เคนกันได้แล้วล่ะ
เย้ชโยไหนไปดูดี
ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยดิหูยดูดิเราจะติดเชื้อไหมเนี่ย
กันได้จริงเหรออ้าวไม่ใช่มาถึงมันมาเซอร์ไพรส์พี่เคนนะ
หวังว่ามันคงทะลุออกมาไม่ได้นะ
น่าเด
เฮ้ยแล้วหวังว่าคงจะไม่เจอตัวต่อไปอีกนะเนี่ย
ไหนไหนอยู่ไหนอ่ะ
อาหารก็หายิ่งยากๆอยู่แถวเนี้ยนี่ไงพี่เคนมาดูดิเนี่ยมันอยู่แถวเนี้ย
เอ้ยเราได้กินกระต่ายยักษ์แล้วอ้าว <laughs> บักวันนี้มาทำกระต่ายดีกว่า
เฮ้ยพี่เคนกล้ากินเหรอ
อุ้ยไม่กล้ากินนะเนี่ยกินเข้าไปอาจจะท้องเสียก็ได้นะดูดิเขาโดนกลืนกินจนหมดทั้งตัวแล้วอ่ะ
เขาว่าไม่น่าจะท้องเสียนะเขาว่าน่าจะตายไปเลยพี่เคน
น่าดิ <laughs> ไปดีกว่าหาของกินกันต่อ
เราน่าจะกลับมาเป็นคนละคนนะนะ
ตอนนี้ของกินกำลังจะหมดบ้านแล้วนะ
เอ้ยยังพอมีเหลืออยู่บ้างเฮ้ออะเด็กพี่เคนเจอตัวใหม่อีกแล้วอ่ะ
ใครอะ อะไรแวบๆมาเมื่อกี้
เหมือนฟินเลยอ่ะใช่ปะถ้าเขาตาไม่ฝาดอ่ะ
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเขาก็เป็นพวกเราอะดิ
เอ้ยแต่ว่าเขามีสสารสีดำเปื้อนอยู่ที่ตัวด้วยนะ
จริงนี่เออมันมาแล้ว
เอ้ ยมาแล้ว
ไปแล้ว
อ๋อพี่เคนแยกทางก่อนแยกคอกันก่อน
โอ้โอ้โอ้ตัวใครตัวเผื่อละคะ
เดี๋ยวไปสมทบกันทีหลังเอ้ยเฮ้ยมันตามเขามันตามเขาเฮ้ยทำไงอะพี่เคนมันตามเขาอะ
โอ้โอ้โอ้ระวังนะอ้อม โอ้ยโชคดีจังเลยอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวอย่ามาทางนี้
เออเออเออตามด้วยตามด้วยเฮ้ยนำทางไปเลย
โอ้ ย อุตส่าห์ไม่ตามพี่เคแล้วมาทำไม
อ๋อมันเงื้องดาบมาแล้วนะอ๋อไม่ทันอุ้ยปิดประตูไม่ทันทำไงเนี่ยกันทางไม่ทันอ่ะมันวิ่งไวมากเลยเฮ้ยเฮ้ยทันทันทันเฮ้ยมันจะวกกลับมาอีกทางแน่เลยอ่ะ
ดื้อจะฟินก็ฟินเถอะ
เฮ้ยเราเนี่ยแหละฟินเวอร์ เฮ้ยต้องปิดทางนี้ก่อนน่ะจะทันหรือเปล่าก็ไม่รู้เฮ้ยทันทันเฮ้ยเราออกไปที่พี่เคนมันตามเราไม่ทันแล้วล่ะ
แต่อย่าไปฝั่งนู้นนะอ้อมถึงตายนะเดี๋ยวโผล่มาไม่รู้ตัวเนี่ย
เฮ้ย ดูดิดูหน้าของมันดิมันดุขึ้นนะเนี่ย
ลาเล่ลาเล่ดื้อแน่จริงก็มาดีดื้อ
เฮ้ยตอนแรกมันยังไม่หล่อนขนาดนี้นะ
น่าดี
เฮ้ยมันดุขึ้นนะเนี่ยดูดิ
สสารสีดำทะลักออกนอกปากก็เนี่ย
เฮ้ยเราอยู่ไม่ได้แล้วพี่เคนเราต้องรีบเพ่นกันแล้วนะ
ว่าแต่ว่าเราจะออกทางไหนดีอ่ะ เออไม่รู้กลับทางไหนอะกลับบ้านก่อนดีกว่าเนาะ Home sweet home อะเด๋
ว้าพี่เคนเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยแย่แล้วสสารสีดำมันมาจากไหนอะเฮ้ยเตียงพี่เคนเดี๋ยว
มันไหลเข้ามาในห้องนอนของเราแล้ว
โอ้โหเตียงแผ่นสำคัญของเราอะแล้วเตียงของเราโดนกลืนกินไปแล้วทำไงอะพี่เคนต้องไปเอาคืนมาละอ้อม
พี่เคนอย่าเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไปยังไงดีอะ
เฮ้ยอย่าเข้าไปเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเออแย่แล้วโดนดูดโดนดูดเข้าไปแล้วเฮ้ยช่วยพี่เคนด้วยเออเออโดนดูดเข้าไปแล้ว
เฮ้ยออกมา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าเข้าไป พี่เคนจับมือเขาไว้
เออโอ้ยจับไม่ถึงจับไม่ถึงจับไม่ถึงเอื้อมือมาเอื้อมือมาแล้วว้าแย่แล้วพี่เคนยังไม่อยากถูกกลืนกินช่วยด้วย
จับมือเขาไว้ อ๋อ พี่เคนกลับมา พี่เคนเขาจะปกป้องพี่เคนเอง พี่เคนกลับมากัน อ๋อต้องกลับมา อ๋อพี่เคนลาก่อนนะ <laughs> ก็โอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว mod อีกแล้วค่ะซึ่งเป็น mod ของ Come and Learn with Pippi นะคะก็จะมีตัวละครตัวใหม่เลยนะคะจะเป็น Pippi ปิดตาหนึ่งข้างนะคะแล้วก็ใน mod เนี้ยเขาก็จะเปลี่ยนรูปร่างใหม่ด้วยนะมันก็จะแบบว่าออกเสมือนจริงมากขึ้นนะคะ
โอ้ยดูสิรอบนี้ทำสวยมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ยโมเดลเขาสวยขึ้นเยอะเลยนะ
มีกระเป๋าข้างหลังด้วย
mod เขาทำดีขึ้นเยอะเลยแหละอันนี้ก็จะเป็น Pippi ที่เป็นร่างปกติค่ะ
โอ้ยยิ้มแฉ่งเลย
ยังมีความสุขอยู่นะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวก็จะแบบปุยเย่
น่ารักอะตัวเนี้ย
ใช่น่ารักเขาชอบยิ้มเสมอเลยนะต้องไปเรียนสะกดคำกับเขานะแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นพริปปี้ในเวอร์ชันสองนะคะตัวนี้น่าจะปิดลูกตาหนึ่งข้างเนาะมีผ้าพันแผลสีขาวนะคะที่ลูกตาหนึ่งข้างนะคะ
อุ้ยน่าสงสารจังเลยไปโดนอะไรมาเนี่ยกลายเป็นแจ็คสเปโร่ไปแล้ว
เหมือนกับเขาจะเสียลูกตาไปข้างนึงนะ
โอ้ไม่
ดีกว่าเสียแขนนะถ้าเสียแขนนี่เป็นเดทไอ้ด้วนเลยนะ <laughs> ต่อไปนะคะจะเป็นตัวมิลิล่าค่ะน่าจะเป็นเจ้าแมวเหมียวปะเนี่ยเฮ้ยเหมือนแมวเลยเนาะ
อุ้ยสวยจังเลยคนนี้สวัสดีครับสาวน้อย
คือพวกพี่เนี่ยไม่น่าจะได้ดูการ์ตูนตัวนี้นะเอ้ยแต่ว่าดูสิเซ็กซี่นะเกาะออกมาเลยอะ
เออเขาหาอะไรกันนะอ้อม
<laughs> แล้วก็ตัวต่อไปค่ะจะเป็นอะไรบอยค่ะน่าจะเป็นฮีโร่ตัวหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยอืมโอ้โหใส่กางเกงในสีน้ำเงิน
อุ้ยเขาเป็นฮีโร่นี่นะดูสิ
<laughs> เอ้ยแต่ว่าเขาแต่งตัวคล้ายๆกับซูเปอร์แมนเลยอะดูดิ
เนาะเหมือนโดยเฉพาะกางเกงในนะ
กางเกงในตัวเดียวเองอะโอ้โหอันนี้โชว์วาดวิวอะเนี่ย
คนอะไรใส่กางเกงในตัวเดียวออกนอกบ้านนะ
<laughs> ไม่ว่าวิวว่าไงเนี่ยแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นบันบันนะคะเจ้ากระต่ายน้อยค่ะแต่ว่าจะเป็นเวอร์ชันในร่างปกติเนาะ
อุ้ยน่ารักเชียวฟันขบด้วย
เอ้ยน่ารักตอนนี้น้องกำลังน่ารักอยู่นะน้องยังไม่เปลี่ยนไปนะเดี๋ยวพอน้องเปลี่ยนไปเนี่ยน้องจะโหดขึ้นแล้วก็ตัวต่อไปค่ะก็จะเป็นเจ้าเจคนะคะแต่ว่าจะเป็นเจ้าเจคที่โดนสสารสีดำเนี่ยเขาครอบงำเนาะโอ้ยคล้ายๆกับอันที่แล้วอะเนาะ
อ้าวเฮ้ย โอ้ไม่เจ๊กูดูสิแต่ตัวนี้สวยกว่าเยอะเลยเนาะดูท่าโจมตีเขาดิเขาไม่ได้แค่วิ่งชนอย่างเดียวนะเขามีท่าฟาดแขนด้วย
ใช่จะสวยกว่าเยอะ โหดกว่าเยอะ ไอ้โหดกว่าเยอะไงล่ะ
โอ้มือขยายด้วยเห็นป่ะ
เห็นไหมเขาจะมีออร่าสีดำๆอยู่ที่ตัวด้วยนะเป็นกริชด้วยล่ะ
เหมือนในการ์ตูนเลยเอ้ยนายหนีไป
อันนี้ไม่ทันแล้วเขาเป็นฮีโร่ก็ต้องสู้แดะ
โอ้โหไม่ทันได้สู้เลย
<laughs> อุ้ยตีแรงเลยนะเนี่ยดูดิแล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็นเจ้าฟินนะคะที่โดนสสารสีดำเข้าครอบงำเหมือนกันเนาะเมื่อกี้ที่เราเจอไง
โอ้ไม
นี่ดูดิ่ดูโมเดลของเขาดิสวยขึ้นตั้งเยอะ
ดูแขนขาสิโอ้โหถูกกลืนกินไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยดูดิเขาพาดดาบไปที่บ่าด้วยแหละเอ้ยเดี๋ยวลองดูดิว่าเขาตีกันนะเปล่าเอ้ยเขาตามล่ากันแล้ว
พี่พี่หนีไปแล้ว
หนีไม่ทันแล้วพี่ๆวิ่งไม่ทัน
โอ้ไม่น่ารอดนะโอ้โหกระจายเลย
<laughs> เพราะว่าฟินเปลี่ยนไปลองอีกทีดิโอ้ฟันไม่เลี้ยงเลยดูดิ
เดี๋ยวฟินนายเป็นพระเอกไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วดูดิเขาโดนเข้าสิงหมดแล้วอ่ะแล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็นเจ้าบันบันนะคะแต่ว่าจะเป็นในเวอร์ชั่นที่โดนสสารสีดำกริชเนี่ยเขาครอบงำเนาะเอ้ยดูดิตัวใหญ่ขึ้นนะเนี่ย
โอ้โหตัวเบลเลอร์โอ้โห
นี่ต้องดูท่าโจมตีของเขากันนะเขาโจมตีได้น่ารักมากๆเลยแหละ
มันบานไหนไปกินอะไรมาเนี่ยตัวเบลเลอร์เลย
<laughs> เอ้ยเหมือนร่างเขาขยายใหญ่ขึ้นปะเอาดูดิเขาจะกินพิปพี่หรือเปล่า
เฮ้ยพี่ๆหนีไป มันบานเข้ามาแล้วโอ้โหไปแล้วไปแล้ว
หาแล้วขมือบเลยเงียบ
โอ้โหเฮ้ยดูหน้า หน้าขยายด้วย
<laughs> เวลากินน่าจะขยายด้วยนะเห็นเปล่าเนี่ยปึ๊บยังหยับ
โอ้โห
ยังหยับ
บุฟเฟ่เลยทีเดียว
ยังหยับ <laughs> เอ้ยดูท่ากินดิดูท่าเขมือบมันนี่น่ารักมากเลยอ่ะ
ดูท่ากินนี่ขนาดกำลังกินยังยิ้มเลย
แสดงว่ามันกินคำโตมากเลยดูดิมันถึงหัวขยายแบบเนี้ยดูดิ
ระวังติดคอนะกินไม่แบ่งอ่ะ
เอ้ยดูหน้ามันดิเออมันตลกดีเนาะต่อไปนะคะก็จะเป็นเจ้าบัคบันนี่ค่ะที่โดนเจ้าสสารสีดำเข้าสิงเหมือนกันเนาะก็จะหน้าตาเหมือนที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้เลยเนาะดูดิเขาถือแครอทข้างนึงแต่ว่าตัวของเขาเนี่ยมีบางส่วนนะคะกลายเป็นสีดำไปแล้ว
เจ้าตัวนี้ที่วิ่งไวๆเมื่อกี้ดูสิ
แต่ว่าโมเดลสวยขึ้นเยอะเลยนะซึ่งเขาก็ตีแรงเหมือนกันนะ
เฮ้ยจะลึกพี่หน่อย
ไอ้เดี๋ยวเขาสักครู่ดิเดี๋ยวเขาก็จะไปตีกันนี่ไง
ลูกพี่กระต่ายตัวใหญ่
โอ้ตีแรงตีแรงเหมือน jump scare เลยอ่ะ
โอ้ยยังโหดนี่ขนาดถือแครอทอยู่ข้างนึงนะเนี่ย
เอาแครอทตีหัวไง <laughs> ตีด้วยแครอทเลย
นี่ก็อร่อยอะสิ
ตีด้วยความอร่อย
มันบันกระโดดงับเลย
แต่ตีทีเดียวนี่ตายแง่งเลยนะแล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็นบิลไซเฟอร์ค่ะเจ้าตัวเนี้ยอืมอยู่ในการ์ตูนของ Cartoon Network อะเนาะเอ้ยดูดิมันโดนสสารสีดำเข้าสิงอ่ะ
โอ้ไม่ตัวนี้โหดมากเลยนี่นะพี่เคนจำได้
มาแล้วพี่เคนโลกาวินาศมาแล้ว
แย่แล้วเขาโดนกลืนกินไปแล้วเขาก็จะทำลายล้างโลกไหมเนี่ย
ไอ้เจ้าสามเหลี่ยมโลกาวินาศโอ้โหแค่นี้ยังไม่พินาศพอใช่ปะเนี่ยยังโดนกริชสีดำเข้าสิงอีกต่างหากเนี่ยดูดิดูความโหดของมันดิอุ้ยดูออร่าดิ
โลกนี้ได้สู่ขิตแล้ว
เอ้ยยังมีตัวที่โหดกว่านี้อีกหลายเท่านะเดี๋ยวต้องเจอตอนท้ายนะต่อไปนะคะตัวนี้ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรอ่ะชื่อยูไลปะหรือว่ายูริหรือเปล่าเนี่ยเขาคือตัวอย่างแม้
โอ้ยตัวอะไรอ่ะใส่แว่นตาด้วยใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ
แต่ว่าพี่ไม่รู้จักกันนะ
น่าดิ
เอ้ยแต่ว่ามันโหดนะมันใช้มือแบบข้างบนอ่ะตีด้วยแหละ
คนนี้เขานิสัยไม่ดีอ่ะอ้อมเขามีมือที่สามอ่ะ
ใช่เขามีมือที่สามเลยนะเนี่ยดูดิตะปบทีนึงอ่ะเอาไม่อยู่เลยอ่ะ
<laughs> โหดร้าย
หน้าทิ่มเลยอ่ะแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นสตีเวนนะคะแต่ว่าจะเป็นสตีเวนใน Cartoon Network ที่โดนแบบกลุ่มสสารสีดำเข้าสิงนะคะ
อุ้ยคนนี้คนโปรดพี่เคนเลยสมัยก่อนพี่เคนดูบ่อย
ใช่นี่ก็คนโปรดเขาเหมือนกันแต่ว่า
นี่ดูดิถือล่อมาด้วย
เขาเปลี่ยนไปแล้ว
โอ้ไม่เขาวิ่งบุกหมู่บ้านแล้วอ่ะ
เอ้ยเขาโจมตีชาวบ้านแล้วว่า
เอาเฮ้ยทำไงเนี่ย
เอ้ยแย่แล้วเขาโดนกริชเข้าสิงแล้ว
เดี๋ยวนายต้องปกป้องโลกไม่ใช่เหรอ
เขาไม่ปกป้องแล้วนี่เขาจะมาทำลายล้างโลกเนี่ย
ต้องไปตามพวกอัญมณีมาแล้ว
<laughs> เดี๋ยวอัญมณีก็ติดเชื้อเหมือนกัน
โอ้ไม่
โอ้โกลงโกเลมนี่ก็กล้าสู้เลยเนี่ยดูดิโอ้กล้าไปหาเรื่องเขาก่อนเลยเนี่ย
โอ้โหยังโหดนะแค่ต่อยก็เรียบร้อยแล้ว
ดูดิเล่นจนเหล็กร้าวเลยอ่ะแล้วก็ต่อไปค่ะตัวนี้นะคะน่าจะเป็นสไปนอลค่ะเอ้ยเขาถือเคียวด้วยนะเจ้าสไปนอลเนี่ย
โอ้โหแล้วทำไมมากันเป็นแก๊งกันล่ะอ้อม
เฮ้ยเขาแยกร่างปะ
เยอะเกินโอ้โห
โอ้ยดิในการ์ตูนเขาก็โหดอยู่แล้วนะ
ตายแล้วชาวบ้านหนีไป
มาจากเรื่องของ Steven Universe นะเนาะซึ่งอันเนี้ยอยู่ใน Cartoon Network อยู่แล้วนะเฮ้ยเขาเป็นเพื่อนกับสตีเวนไม่ใช่หรอเฮ้ยดูดิเขาไล่ฟันชาวบ้านใหญ่เลย
โอ้ยโดนเคียวเฉาะหัวเรียบร้อยเลย
โอ้สไปนอลนี่แบบว่าอย่างโหดเลยเนาะโอ้หล่อนโหดมากต่อไปนะคะก็จะเป็นในเวอร์ชั่นของพริปพลี่ค่ะแต่ว่าจะเป็นในเวอร์ชั่นที่โดนเข้าสิงแล้วเนาะ
อ้าวนายพี่ๆไปซะละ <laughs> ไม่เจอกันแป๊บเดียว
<laughs> เฮ้ยตีแรงนะขอบอก
สู่ขิตเรียบร้อย
ดูดิโมเดลของเขาเปลี่ยนไปนะเขาใช้มือตีเห็นเปล่า
โอ้โหยังโหดนะต่อยทีเดียวชาวบ้านกระเด็นเลย
ถ้าเราโดนเนี่ยตายภายในนัดเดียวนะคะก็คือ one turn kill เลยเนาะนี่ต้องลองสู้กับโกเลมดิ
คุณก็เริ่มสู้ๆปกป้องโลกนี้ไว้
โอ้ยโกเลมสู้ไม่ไหวเหล็กร้าวเลยดูดิ
อือหือกระจายเลย
แค่ใช้มือตีก็เหล็กร้าวแล้วว่ะ เฮ้ยดูดิพี่เคน
เอายังได้อยู่
โกเลมตัวสุดท้ายของเขาเนี่ยเกือบตายเลยอะ
ยังโหดนะพี่พี่
มีตัวที่โหดกว่านี้อีกนะเอาล่ะเราจะ spawn น้องออกมาให้ครบทุกตัวนะคะที่ติดเชื้อให้หมดเลยเนาะ
แล้วก็ Rainbow Friends ด้วยนะ
เอาตัวที่โดนกริดเข้าครอบงำนะคะแล้วก็จะ spawn ออกมาให้หมดค่ะ
นี่เลยเพราะว่าเรามีตัวสุดท้ายอย่างโหดเลยเขาบอกระดับบอสมาเอง
นี่ Rainbow Friend ก็มานะเดี๋ยวเราจะเสกบอสออกมาสู้นะคะเขาคือเดฟ
นี่นะ โอ้โห อะไรเนี่ย
เดฟที่โดนกริชเข้าสิงอ่ะเห็นเป้าเห็นบอสเป้า
โอ้โห ระเบิดตุ้มตามเลย
นี่มันโดนกริชเข้าสิงอ่ะเห็นมา
งานงอกแล้วอ้อมโอ้โห
โอ้ดูดิ
โดนสีไปครึ่งตัวแล้วอ่ะ
ตัวสีดำไปครึ่งตัวแล้วใช่ปะเอ้ยดูดิหุยเอ้ยมีท่าไม่ตายเลยเห็นเป้า
อุ้ยเจ้าสามมือยังยื้อไหวยังยื้อไหว
เฮ้ยต้องมาสู้กับ Warden ดีมา
ไหวเปล่าดูนี้ใครจะอยู่ใครจะไปโอ้โหแต่ว่านะเจ้าบอสอ่ะเลือดไม่ลดเลยอ้อมดูดิหลอดเลือดไม่กระดิกเลยอ่ะ
อ๋อพื้นพังมาแล้ว นี่ถ้าเราไม่ต้องสู้เลยนะเราน่าจะตายตั้งแต่นัดแรก
เอาเรียบร้อยโอ้โหหนึ่งต่อสิบนะเลือดยังไม่กระดิกเลยดูดิ
<laughs> ถ้างั้นให้สู้กับ Warden ดีมา
เฮ้ยนี่เลย Warden มาเองดูดิ
โอ้ย
จะล้มแชมป์ได้เปล่า
Warden น่าจะตายคาที่นะ
เฮ้ย Warden เขาโหดอยู่นะ
<laughs> Warden ไม่รอดหรอกเอาว่าสีแงแกมันเดิมแหละ
หน้านี้หลอดเลือดยังไม่กระดิกเลย
<laughs> ดูดิหลอดเลือดของเดฟไม่ลดลงเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ไถไปแล้วไถไปแล้ว
ลองตกจากที่สูงดิ
ไถลงลาวาไป Warden สู้ๆ
ไหวเป้าไหวเป้า
อ้าวเฮ้ยร่วงมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวต้องเสิร์ฟ Warden ลงไปหน่อย
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้โหโหดร้าย
ไปสู้กันต่อบึ้มโอ้โหตึมตั้มซึมปั๊มโอ้โห
เรียบร้อยเลย
เฮ้ยตกลงเดฟชนะเหรอเนี่ย
โหดเกินดูสิขุดพื้นจะถึง bedrock กันเนี่ย
เฮ้ยถ้าเขาโดนสสารสีดำกริดเข้าสิงเนี่ยเขาก็โหดไม่แพ้ตัวอื่นเลยเนี่ยดูดิ Warden ยังสู้เขาไม่ได้เลย
โอ้ไม่
ก็โอเคค่ะแล้วก็รีวิว mod Come and Learn with Pibby ไว้แค่นี้กันเนาะถ้าชอบ Pibby แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ใครกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่ออยากเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปกันละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย